สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะกล้องระดับนะคะยี่ห้อ SOKKIA ค่ะรุ่น บี สี่ ศูนย์ เอ ค่ะค่ะซึ่งรุ่นนี้นะคะจะมีกำลังขยายนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เท่าค่ะสามารถส่องได้ไกลนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ จะมีระบบอัตโนมัตินะคะบวกลบ สิบห้า ลิปดาค่ะ สามารถทำความละเอียดระดับในระยะ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะบวกลบ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ จะมีโครงสร้างนะคะกันน้ำกันฝุ่นนะคะ ไอ พี หกสิบหก ค่ะ จะมีจานองศานะคะ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ไว้เปิดฉากหามุมนะคะ สำหรับราคานะคะจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อุปกรณ์นะคะจะได้พร้อมขาตั้งกล้องและไม้สตาฟสี่เมตรค่ะ สินค้านะคะรับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ ฟรี calibrate สองครั้งใน หนึ่ง ปีค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน ค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิสโซ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ ค่ะ